ดีค่ะ กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ข้าพเจ้านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม จะอ่านบทประพันธ์เรื่องมงคลสูตรคำฉันท์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ มาตาปิตุ อุปทานัง ปุตตทารสสังคโห อานากุลาจักกมันตา เอตมังคลมุตตมัง
บำรุงบิดามา ตุระด้วยหทัยปรี หากลูกและเมียมี ก็ถนอมประหนึ่งตน การงานกระทำไป บ่มียุ่งและสับสน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
ขอบคุณค่ะ